สวัสดีครับท่านผู้ชมและผู้ติดตาม My Chuang D.D. ทุเรียนบ้านเนินครับ วันนี้พามาชมทุเรียน จะเปรียบเทียบระหว่าง กิ่งข้างกับกิ่งกระโดงครับ อายุ2 ปี 5 เดือนเหมือนกันครับ ที่เห็นนี่คือทุเรียนหมอนทองนะครับ กิ่งพันธุ์ที่ซื้อมาคือกิ่งข้างครับ สังเกตดูช่วงล่างนะครับช่วงด้านล่าง เขาจะไปซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวาพอได้1 เมตรปุ๊บเขาก็จะ ปรับสภาพเป็น แบบฉัตรนะครับเป็นแบบคล้ายๆเหมือนกิ่งกระโดงนะครับ ตอนนี้3 เมตรกว่ากับ4 เมตรแล้วครับ ปลูกเดือนกรกฎาคมปี64ครับ เป็นกิ่งข้างนะครับ ข้อดีของกิ่งข้างคือ กิ่งเขาจะ อวบนะครับ อวบใหญ่นะครับกิ่งเขาค่อนข้างจะใหญ่นะครับ ทีนี้ขนาดว่าช่วงแรกปลูกนี้ไม่ค่อยงามนะครับดู การไม่ค่อยงามสังเกตดูกิ่งครับ กิ่งเขาค่อนข้างจะสเปะสปะนะครับ ปีแรกนะครับ เจอ เชื้อราเล่นนะครับ สังเกตดูถ้ากิ่งเขาสเปะสปะอย่างเงี้ยแสดงความไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นะครับ แต่เขาฟื้นมาได้นะครับ สวยงามครับ สำหรับกิ่งข้าง ผมว่า แจ่มเลยครับ เดี๋ยวจะพาไปดู กิ่งกระโดงครับที่ปลูกในวันเดียวกันนะครับ กิ่งกระโดงที่ปลูกในวันเดียวกัน นี่ฮะ ตัวนี้ครับปลูกวันเดียวกัน สูงพอๆกันครับสูงพอๆกัน ผ่านการตัดยอดทั้งคู่นะครับเนื่องจากว่าช่วงปีแรกนี่ ต้นนู้น เขาชะงักนะครับก็เลยตัดยอด แต่ต้นนี้เพิ่งตัดยอดได้ไม่นานนะครับเนื่องจากว่าเขาสูงจริงแต่ว่า กิ่งเขาไม่พุ่งออกด้านข้างครับ นะเป็นทรงกระบอกขึ้นมาเลยนะครับ ความแตกต่างนะครับ กิ่งเขาจะ ไม่อวบใหญ่เหมือนกิ่งข้างครับนะครับ ไม่ค่อยอวบใหญ่เหมือนกิ่งข้างนะครับ กิ่งข้างก็จะโตนะครับ กิ่งก็จะโตมากที่กิ่งพันธุ์เป็นกิ่งข้างครับ นี่คือกิ่งกระโดงครับนะครับ สูงพอกันนะครับ กิ่งเขาไม่ค่อยโตไม่ค่อยอวบครับ โคนก็ กิ่งข้างก็จะใหญ่กว่านิดนึง ไม่ใหญ่นิดนึงก็ใหญ่โขเลยครับ อันนี้ อันนั้นก็ขวดโค้กอันนี้ไม่ใช่ขวดโค้กเล็กกว่านะครับ หมอนทองทั้งคู่ครับ แล้วที่ จะพาไปดูอีกต้นหนึ่งครับที่ว่า ปลูกใน วันเดียวกันครับ แต่ความแตกต่างนี่พ่อกับลูกเลยครับ เหมือนแม่กับลูกเลยนะ ต้นนี้ ปลูกวันเดียวกันนะครับปลูกวันเดียวกัน ดูฮะเป็นกิ่งกระโดงครับ กิ่งกระโดงซื้อมาจากที่เดียวกันกับเมื่อสักครู่นี้นะครับ เขาจะเหลืองมาตลอดตั้งแต่ที่แรกตั้งแต่ปลูกที่แรกเลยเหลืองนะครับใบเหลือง ไม่โตนะครับ เพิ่งจะเห็นเขียวสุดๆก็คือตอนนี้แหละครับ นี่ครับคือเขียวแล้วนะครับ ที่ผ่านมาคือเหลืองทั้งต้นนะครับ เหลืองแล้วก็ไม่โตไม่แตกยอดนะครับ แตกยอดก็สั้นๆครับ ตอนนี้มานะครับ ว่าจะตัดทิ้งหลายรอบแล้วครับ ว่าจะปลูกใหม่ หลายรอบแล้วแต่ลองดูครับทดลองดูเพราะว่า ถ้ารอดก็แล้วไปถ้าไม่รอด ก็จะ อาจจะไม่ปลูกนอกจากว่าเขา ห่างกันแค่5 เมตรนะครับ ระยะห่างของระหว่างต้นนี้กับต้น กิ่งข้างนะครับ5 เมตร ก็เลย เอาไว้ครับรอดก็แล้วไปไม่รอดก็กลับจะไม่ปลูกเพิ่มนะครับ อยู่ใกล้ต้นนี้เลย ต้นยอ ต้นยอต้นนี้ ชอบมากใบสวยนะครับ แล้วก็ไม่มีเพี้ยลงนะครับดู สังเกตปลูกยอมาเยอะแล้วครับ ส่วนมากจะเจอเพี้ยลงนะครับยอแต่ต้นนี้ดูใบสวย อนุรักษ์ไว้ นะครับสวนก็มีไว้หลากหลายหน่อย นะครับ ผมชอบใจกิ่งข้างครับกิ่งพันธุ์กิ่งข้างเนี่ยเขาจะโต กิ่งก็จะอวบใหญ่นะครับ อันนี้กิ่งกระโดง อันนู้นกิ่งกระโดงนะครับ ตอนนี้ให้น้ำหลินลับแลครับ หลินลับแลต้นคู่นะครับ เนื่องจากว่าต้นแรกนะครับต้นแรกที่ต้นโตกว่านี่ เขา ล้มหักนะครับ ต้นมะละกอล้มทับกิ่งหัก ไป 80% นะครับก็นึกว่าจะไม่รอดก็เลยซื้อมาปลูกใหม่ นะครับ คู่กันเลยตอนนี้เขาก็โอเคครับผม สีสันสวยงาม หลินลับแลไม่ต้องไปกินที่ลับแลแล้ว อีกไม่กี่ปีก็จะต้องได้กินแน่นอน ไม่เกิน3 ปีครับ โอเคครับผม คลิปนี้ขอบคุณสวัสดีครับ